สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube อีกแล้วนะคะ ขอกดไลค์กดติดตามและกด ไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้แม่เพนด้วยนะคะ แม่เพนขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้า หมู่สี่ เลขรถ เจ็ดเก้าสี่ เลขรถเลขสามหนึ่งเก้านะคะ แม่เพนให้ให้หวยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าหวยมันชอบมาตัวเดิมสองทูบนี้นะคะ ก็คือแม่เพนจะให้วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสองก็ให้เอาหวยตัวเดิมนี้นะคะ วันที่สิบเอ็ดมีนาคมหกสี่ แล้วก็วันที่สิบสองก็ให้เอาตัวนี้ถ้าแม่เพนไม่ได้ลงหวยให้นะคะ ขอให้ทุกคนมาดูกันนะคะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่ เข้าไปที่เจ็ดสอง สี่สอง และก็อ่าแปด แปดกับสามตัวเดียวกัน เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ สามตัวแตกก็มีเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สาม และก็หก สามเก้านะคะ หกสามเก้า ดูเอานะคะหวยแม่เพนจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอฝากช่องแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube นะคะ และก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าแม่เพนไม่ลงหวยให้พรุ่งนี้ก็แปลว่าเอาหวยตัวเดิมนะคะ เพราะว่าสองวันมันจะเป็นยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ หวยของแม่เพนเพราะมันเป็นทูบคู่นะคะสำหรับวันที่สิบเอ็ด ถึงสิบสองนะคะ แนวทางฮานอยนอยทุกนอยนะคะ จนถึงลาวนะคะ ลาวอะไรก็ได้ชอบอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทูบตัววันนี้นะคะ อันนี้ทูบเมื่อวานนะคะ ทูบเมื่อวานจะตามเมื่อวานก็ได้นะคะ ถ้าแม่เพนไม่ได้ลงหวยช่องแม่เพนจินดามณีไม่ได้ลงหวยให้ ให้เอาหวยตัวเดิมอย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกัน และก็แปดกับสามตัวเดียวกัน สี่ไม่มีตัวเหมือน ห้ากับสองตัวเดียวกัน เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ จะ มันจะไม่ยากขนาดนั้นนะคะ เอาแค่หกกับเก้าตัวเดียวกัน แล้วก็แปดกับสามตัวเดียวกันนะคะ มาดูกันนะคะ เข้าไปที่เจ็ดสอง สี่สอง และก็หก หก เก้า เก้าสามนะคะ และก็สามตัวก็คือ หกสามเก้าเนาะ และก็เจ็ดสี่แปดนะคะ หรือ เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สามนะคะ เราจะเอารูปตัวนี้อย่างเดิมก็ได้นะคะ หรือจะมาวันนี้ได้มาแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้จะเป็นเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหรือไม่นะคะ หรือจะเป็นเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งหรือไม่ หรือจะเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้ หรือจะเป็นสี่สี่ก็ได้ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หกสี่สี่หกก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ จะตัดเล่นเป็นเจ็ดเจ็ดสี่ก็ได้ หรือจะเป็นสี่สี่เจ็ดก็ได้ หรือจะเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด หรือจะเป็น สี่สี่ ก็ได้นะคะ ให้ตัดสลับเล่นเอานะคะ ทั้งสองธูปนี้นะคะ แนวทางของฮานอยในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบสอง มีนาคม หกสี่ นะคะ ถ้าแม่เพนไม่ได้ลงหวยให้ ช่องแม่เพนแอดแม่เพนจินดามณีไม่ได้ลงหวยให้ให้เอาหวยตัวเดิม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป หนึ่งแชร์คือหนึ่งสะพานบุญ หนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ หวยวันนี้คงจะไม่ยากนะคะ หรือจะมาตัวเดิมตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมาตัวเดิมก็ได้เนาะ อาจจะมาตัวเดิมอาจจะยัง อาจจะมา ตัวเดิมก็ได้เนาะ ธูปตัวนี้นะคะ ธูปตัวนี้ยังอยู่นะคะ ธูปตัวนี้ยังอยู่ ใครชอบตัวนี้ก็ตามตัวนี้ได้นะคะ หรือชอบตัวนี้ก็ตามตัวนี้ แต่วันนี้จุดได้ใหม่คือตัวนี้นะคะ จะเป็น หกเจ็ดเจ็ดหก ก็ได้ หรือจะเป็น เจ็ดเจ็ด ก็ได้ หรือจะเป็น สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หรือ สี่สี่ ก็ได้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ ขอฝาก ติดตามแอดแม่เพนจินดามณีนะคะ แอดแม่เพนจินดามณีนะคะ ทางเพจก็คือเพจแม่เพนจินดามณีใครดูแล้วรวยนะคะ เพจแม่เพนจินดามณีมีแนวทางให้ทุกวันนะคะ และก็ถ้าไม่ลงหวยให้วันไหนก็คืออ่าจะเอาตัวเดิมนะคะ เอาตัวเดิมเล่นอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าหวยมันชอบมาสองทุ่มนี่มันชอบมาตัวเดิมนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เมื่อวันนี้เข้าไปที่ สี่สองสองสี่ อ่า สี่ สี่สองนะคะ เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามสี่นะคะ แล้วก็หก อ่า สามเก้านะคะ ธูปตัวนี้นะคะ ธูปเมื่อวานนะคะ ตัวนี้เป็นธูปเมื่อวานเนาะ วันนี้ก็จุดได้อย่างนี้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ทุกคนขอกดติดตามช่องแอดแม่เพนจินดามณีด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ จากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้า หมู่สี่ รวยๆเฮงๆปังๆ ขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะ รวยๆค่ะ